ครูใบอ่ะใบให้หนึ่งจำนวน นะอ่ะสมมุติถ้าครูใส่เลข5ตรงกลาง
เลขอื่นได้ไหม
ถ้าครูใส่เลข5ตรงกลาง เลขอื่นจะเป็นเช่น ไร
5 5 6 8 5 ช่องหนูไม่ได้8เลยเท่าไหร่ก็ได้
ใช่
เราต้องไม่เท่ากันทุกช่อง
ใช่ค่ะเท่ากันทุกอะไรคะทุกเส้นเส้นตรงเส้นนี้
8 8 4 5 6
ลองบวกว่าเท่ากันไหม ตัว5ตัวนี้อยู่ตรงกลางตัวที่จะใช้ร่วมกันก็คือมีเส้นตรงเส้นนี้ในแนวตั้งแล้วก็เส้นตรงในแนวทะแยงเส้นนี้ที่จะใช้5นักเรียนก็ลองเอา5บวกอะไรดีลอง5บวก2 5บวกอะไรแล้วแต่ ได้ไหมได้ไหม
โอ้ย
ดูซิว่าห้องนี้จะคิดได้ไหม
8 9 10 ผมได้2เส้นแล้วอะ
หนูได้เท่าไหร่คะ
10
10 10เท่ากันนะคะ2เส้นถ้าหนูได้อะแต่ถ้าหนูลองคิด ต่อไปว่าถ้าเป็นเส้นอื่นมันจะได้10ไหม
เออเส้นเนี้ย
ถ้าครูใบอีกหนึ่งเส้น ถ้าครูให้ค่าที่มากที่สุดอยู่บนมุมคือเลข8เพื่อที่จะเป็นฐานส่งมาให้อะไรคะ ส่งมาให้ ตัวอื่น ครูใช้5เนี่ยเป็นค่าตรงกลางแล้วครูใช้8ที่มีค่ามากที่สุดเป็นตัวที่จะส่งมาสู่เส้นตรงเส้นอื่นนะคะ เพราะว่าเราจะใช้8ในการบวกกันเนี่ยถึง กี่เส้น ถึง3เส้นเลย อย่างข้อนี้สิ่งที่นักเรียนหาได้สิ่งแรกค่าแรกที่นักเรียนหาได้คือค่าอะไรในแนวนี้นักเรียนลองนำจำนวนอะไรก็ได้ที่บวก8บวก5นะคะแล้วก็บวกจำนวนเนี้ย นักเรียนเลือกมาเอง ลองดูซิว่าใส่แล้วจะได้ผลลัพธ์เท่าไหร่นักเรียนอาจจะลองเอา1มาใส่ก่อนหรือว่าเอา2มาใส่เอา3แต่นักเรียนสมควรเอา7มาใส่ตรงนี้ไหมคะ เพราะว่ามันเป็นค่าที่มีจำนวนอะไรมากอยู่แล้วถ้าเรียนเอามาใส่ค่าที่เหลือมันก็จะเหลือแค่1 2 3ใช่ไหมคะ4แล้วก็6นักเรียนไม่สมควรที่จะเอาเลขมากเนี่ยมาอยู่ในเส้นตรงเดียวกันหมดเลย ถ้านักเรียนเอา7มาเนี่ยมันจะเยอะไป ลองดู ได้ไหม7อันนี้มีแววแล้ว เธอเอา7ตรงนี้ นี่บวกกันได้อะไร12บวกกันได้13อันนี้บวกกันได้12เลยไหม
แต่อันนี้13เนี่ย
ถ้าสมมุติว่าเธอเอาอันนี้ลงมากลายเป็นอะไร ใส่2บวกกันได้เท่าไหร่15และอันเนี้ย เธอก็จะเหลือแค่อะไร ถ้าเธอคิดว่าเส้นตรงเนี้ยมันคือ15และเส้นเนี้ยอะไรบวกกันแล้วได้15 7บวก2ได้
9
9 9บวกอีกเท่าไหร่ถึงได้15
6 9 บวก
อ่ะลองใส่ นี่ดิเธอ7แล้วนี่ใส่ลงแล้ว7จะถูกแล้วใส่แล้ว
6
6อ่ะบวกกันเท่าไหร่
14
14ขาดอยู่เท่าไหร่1อ่ะนี่
12
12ขาดอยู่เท่าไหร่ ได้15เหมือนกันไหม มีคนได้แล้วนะคะ1คน มีคนได้แล้ว1คนก็คือ ปรลักษณ์นะ เขาเอา2ใส่ในแนวนี้เพื่อที่จะได้เท่าไหร่คะเส้นตรงนี้คือ15นะต่อไป ก็จะดูเส้นตรงนี้อ่ะใส่3อันนี้ใส่7เส้นตรงนี้ก็จะได้15ต่อไปอันนี้เหลือ1ตัวอันนี้ก็เหลือ1ตัวอันนี้ใส่อะไรคะ
4
อันนี้ใส่6นะอันนี้ใส่6เพราะว่า7กับ2ที่เราหาไว้7 2เป็น9บวกด้วย6ก็เป็น15อันนี้ก็จะเหลือเลข1กับเลข4ที่เราจะเอามาใส่แล้วก็พิจารณาดูแล้วอันนี้ต้องใส่เลข1อันนี้ต้องใส่เลข4ผลรวมก็คือ15นะแต่ละเส้นนะคะ15ถ้าใครคิดได้แบบอื่นบอก นะ เก่งมากตบมือให้กรลักษณ์หน่อยนะ ได้เท่าไหร่คะ มีคนได้12ด้วยนะ เดี๋ยว เรามาดูเรื่องที่จะเรียนในวันนี้ ส่งคุณครูด้วยสำหรับใครที่ไม่ได้ก็จะไม่มีคะแนนนะใครที่ได้เพื่อนบอกว่ามีได้12ด้วยส่งคุณครูด้วยนะคะกรลักษณ์ส่งคุณครูด้วยนะคะเป็นคะแนน นะคะ ทศนิยม1ตำแหน่งและทศนิยม2ตำแหน่งที่เราจะเรียนในวันนี้นะมาดูนะคะ ทศนิยม1ตำแหน่งทศนิยม1ตำแหน่งก็จะมีจำนวนนะคะอยู่หลังทศนิยมเพียง1ตัวนะคะทศนิยม1ตำแหน่งมีเลขโดดหลังจุดทศนิยม1ตัวเลขโดดหลังจุดทศนิยมนะคะแสดง จำนวนว่าเป็นกี่ส่วนใน10ส่วนที่ เท่ากันทศนิยมหนึ่งตำแหน่งแทนนะคะ ให้เรารู้ว่า นะคะเลขโดดหลังจุดทศนิยมแสดงว่าเป็นกี่ส่วนใน10ส่วนถ้าเป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่งจะมีส่วนเป็นถ้าเราเขียนได้เราเขียนรูปแบบทศนิยมได้เราก็ต้องเขียนเศษส่วนได้มันจะสอดคล้องกันนะคะระหว่างทศนิยมแล้วก็เศษส่วน นะดูตัวอย่างอันนี้ ที่เราเรียนมาคือ เศษ ส่วน อันนี้จะมีส่วนเป็นเท่าไหร่ มีกี่ช่องรูปสี่เหลี่ยมนี้แบ่งออกเป็น 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10จะมีส่วนเป็น
5 เอ้ย 6
6 ส่วน จะได้เศษ6นะ6ส่วนใน10ส่วนเท่ากันก็คือระบายไป6ช่องจากที่มีอยู่10ช่องอันนี้จะมีส่วนเป็นเท่าไหร่ส่วน10ครูถามถึงส่วนส่วนก็คือจำนวนช่องจำนวนช่องมี10ช่องก็คือ ส่วน10ตัวเศษของเราก็คือตัวเศษก็คือส่วนที่เราระบายสีไป6นะคะ พอเราเขียนเราก็จะเขียนเป็นทศนิยมได้ด้วยเขียนเป็นเศษส่วนได้ด้วยนะอันนี้ถ้าเขียนเป็นเศษส่วนก็คือเศษ6ส่วน10ถ้าเขียนเป็นทศนิยม 6.10 ได้ไหมคะ 6.10 มันก็เหมือน มันก็คือ6อันนี้มันก็คือ 0.6 นำ0ตัวเนี้ย ถ้าคิดง่ายๆนำ0ตัวเนี้ยมาไว้ข้างหน้าจุด6เพราะว่าถ้าเราเอาไปหารแล้วมันจะไม่ลงตัว มันจะได้ 0.6 0.6 เขียนเป็น 0.6 ถ้าทศนิยมหนึ่งตำแหน่งทศนิยมหนึ่งตำแหน่งจะมีส่วนเท่ากับ10ทศนิยมหนึ่งตำแหน่งจะมีส่วนเท่ากับ10ถ้าอันนี้เป็น60ส่วน10จะเขียนเป็นทศนิยมได้ไง มันก็คือ 6.0 อ่ะต่อไป อันนี้นะคะอันนี้ มันมีรูปนะคะหนึ่งรูปแบ่งออกเป็นหนึ่งรูปแบ่งออกเป็น10 10อะไรคะ10ส่วน เรา10ส่วนมีกี่รูป3รูประบายสีไปแล้ว2รูปเหลืออีก1รูปจาก10ส่วนระบายสีไปกี่ส่วน6ส่วนถ้าเขียนเป็นเศษส่วนเราก็จะได้อะไร2เพราะว่าเราระบายสีไปกี่รูปแล้ว2รูปก็จะได้ 2 เศษ
2 ส่วน 3 เอ้ย7 4 ส่วน 3 4 เอ้ย
เศษสีได้ไงสีนี่คือส่วนที่เราไม่ระบายสีเราจะนับคือ2รูปกับอีก7นะคะ อีก7ส่วน10นะคะอีก7ส่วน10ก็คือ1 2 3 4 5 6
5 5 5 5
1 2 3 4 5 6อันนี้ระบายไป6นักเรียน รูปของครูต่างจากในหนังสือ พี่คะ อันนี้ก็แค่เท่าไหร่คะ6อ่ะ ได้แล้ว อ่ะ มี2รูปนะคะ2รูปที่เราระบายสีไปกับอีก6ส่วนใน10ส่วน6ส่วนใน10ส่วนมันก็คือเศษ6ส่วน10ข้างหน้านี้ก็จะเป็นอะไรคะ2รูปนะคะ2รูปที่เรา ระบายสีเต็มไปกับ เศษ6ส่วน10ก็คือจำนวนนี้จำนวนรูปนี้ที่เราแบ่งไว้แต่เราระบายสีไม่ครบทุกช่องเราระบายสีไปเพียง6ก็คือ6ส่วน10นะพอเวลาเขียนเป็น ทศนิยม